สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ มาบอกข่าวครับ เงินอะไรจะเข้า ช่วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า นี้ มาดูมาฟังกันครับ สิบสาม มกราคม สองห้าหกเก้า ก็คือวันพรุ่งนี้ครับ โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ จะตรวจสอบสถานะการโอนเงินทุนเสมอภาค ซึ่งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือว่ากองทุนกสศนะครับ จะโอนเงินมายังบัญชีธนาคารของโรงเรียน พรุ่งนี้ สิบสาม มกราคม หกเก้า โรงเรียนจะตรวจสอบสถานะการโอนนะครับ เช็คว่าเงินกองทุนกสศหรือว่ากองทุนเสมอภาคเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของโรงเรียนหรือยังนะครับ ถ้าเงินเข้าแล้วนะครับ ทางโรงเรียนนี่ จะนัดผู้ปกครอง หรือนัดนักเรียนรับเป็นเงินสด ที่โรงเรียนนะครับ ในกลุ่มที่ไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชี นะครับ ในกลุ่มที่ไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชี เพื่อรับการโอนเงินทุนเสมอภาคนะครับ ก็ พรุ่งนี้อาจจะยังไม่จ่ายนะครับ หลายโรงเรียน แต่ว่าเขาจะตรวจสอบ สถานะการโอนเงิน ถ้าเงินเข้าแล้ว หลังจากนั้นก็จะเริ่มนัดผู้ปกครองหรือนัดนักเรียนไปรับเป็นเงินสดที่โรงเรียนนะครับ โดยกำหนดการจ่ายเงินนะครับ จ่ายเป็นเงินสดทุนเสมอภาคช่วยนักเรียนยากจนนะครับ จะสามารถจ่ายได้ระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกเก้า เป็นต้นไป แต่จะจ่ายไม่ช้ากว่า เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นทุนเสมอภาคช่วยนักเรียนยากจนรับเป็นเงินสด ผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนใดจะถูกนัด ไปรับเงินสด ที่โรงเรียนวันไหน อันนี้ให้รอฟังข่าวจากโรงเรียนของท่านนะครับ โดยโรงเรียนของท่านสามารถนัดไปรับได้ในระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคม หกเก้า จนถึงไม่เกิน เก้า กุมภาพันธ์ หกเก้า แต่ละโรงเรียนจะนัดไม่พร้อมกันขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละโรงเรียนจะนัดนะครับ พอเวลานัดเขาก็จะประชุมผู้ปกครองด้วยจ่ายเงินด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ อัตราจ่ายนะครับ เป็นเงินทุนเสมอภาคเทอมสอง ปีการศึกษา สองห้าหกแปด นะครับ ชั้นอนุบาลจะได้ สองพัน บาท ป หนึ่งถึงหก จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ม หนึ่งถึงม สาม จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท โดยคนที่จะได้เงินนี้ก็คือคนที่ได้เงินเมื่อเทอมหนึ่งไปแล้ว เทอมสองได้อีก คนที่ไม่ได้เงินเมื่อเทอมหนึ่ง เทอมสองก็ไม่ได้นะครับ ปีการศึกษาหน้าเปิดเทอมมาใหม่ปี สองห้าหกเก้า เดือนพฤษภา ครูโรงเรียนก็จะออกเยี่ยมบ้านสำรวจข้อมูลใหม่และส่งข้อมูลไปกองทุนกสศใครได้ไม่ได้ก็เทอมหน้ารอฟังข่าวอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นการจ่ายเทอมสองนะครับ จ่ายเป็นเงินสด จะสามารถจ่ายได้ สิบสาม มกราคม หกเก้า ถึง เก้า กุมภาพันธ์ หกเก้า รอฟังวันนัดที่โรงเรียนนัดมาเพื่อไปรับเงินนี้ครับ ต่อไปครับ เงินชนิดเดียวกันนี้นะครับ แต่ว่าจ่ายเป็นการเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของนักเรียนหรือผู้ปกครอง ในกลุ่มนักเรียนที่แจ้งเลขที่บัญชี ธนาคารกับโรงเรียนเอาไว้แล้วเพื่อรับเงินนี้นะครับ ก็วันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเก้า จะเป็นการโอนวันแรก อันนี้จะเป็นการโอนตรงจากกองทุนกสศเข้าบัญชีผู้ปกครองหรือนักเรียนไปเลยนะครับ กลุ่มที่แจ้งช่องทางการรับเงิน แจ้งเลขที่บัญชีนักเรียนเพื่อรับเงิน หรือนักเรียนบางคนแจ้งเลขที่บัญชีผู้ปกครองเพื่อเพื่อรับเงิน เงินชนิดนี้นะครับ จะโอนเข้าบัญชีนักเรียนโดยตรง โอนจากกองทุนกสศเข้าบัญชีนักเรียนโดยตรงนะครับ โดยวันที่ สิบสี่ มกราคมเนี่ยโอนวันแรก แต่ว่าก็จะโอนอยู่หลายวันจึงได้ครบทุกรายนะครับ เพราะนั้นกลุ่มนักเรียนและผู้ปกครองที่ขอรับเงินทุนเสมอภาคนี้ ก็รอรับเงินจะมีการโอนระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบเก้า มกราคม หกเก้า ครับ ก็เท่ากันนะครับ อนุบาล สองพัน ป หนึ่ง ถึง ป หก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ม หนึ่ง ถึง ม สาม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ผู้ใดแจ้งบัญชีรับเงินเอาไว้ รอรับการโอนเงิน สิบสี่ ถึง สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า ครับ อสมรับเงินค่าบริการ สองพัน บาท โอนเข้าบัญชีธกสนะครับ ใครเป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยจะโดนหักคนละสองยอดนะครับ ถ้าใครไม่ค้างจ่ายหักคนละสองยอด ถ้ามีค้างจ่ายหักหลายยอดกว่านั้นตามเดือนที่ตนเองค้าง ค้างเดือนไหนกี่บาทก็จะหัก วันที่ สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ โดยถ้าใครไม่ค้างจ่ายนะครับ จะหักชกสอสมสี่ร้อยสิบ บาท สี่ สตางค์ไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนนะครับ ยอดที่หนึ่ง ยอดที่สองหักค่าบำรุงรายปีชกสอสมนะครับ ค่าบำรุงรายปีหกเก้า ห้าสิบ บาทนะครับ สมาชิกแต่ละคนจะโดนหักสองยอดอย่างนี้ ใครที่เป็นอสมและคู่สมรสก็เป็นสมาชิกชกสอสมด้วย และคู่สมรสทำเรื่องหักจากบัญชีอสมนะครับ อสมจะโดนหักเงินจากบัญชีสี่ยอด เพราะว่าหักสองยอดของตนเอง ด้วย แล้วก็หักสองยอดนี้ของคู่สมรสด้วยนะครับ แล้วก็คู่สมรสอสมรายใดที่สมัครเป็นสมาชิกชกสอสมรายใหม่ สมัครเมื่อเมษาหกแปด พฤษภาหกแปด มิถุนายนหกแปด สิบห้า มกราคมอสมก็จะโดนหักสี่ยอดครับ ยอดที่หนึ่ง สี่ร้อยสิบ บาท สี่ สตางค์ของตนเอง ยอดที่สอง ห้าสิบ บาทครับลงรายปีของตนเอง ยอดที่สาม สี่ร้อยสิบ บาท อ่า สี่ร้อยสิบ บาท สี่ สตางค์ของคู่สมรส ยอดที่สี่ ห้าสิบ บาทของคู่สมรสครับ ก็จะมีคนโดนหักสี่ยอดนะครับ อย่างไรก็ตามก็จะมีคนโดนหักมากกว่าสี่ยอด กรณีมีการค้างจ่ายเดือนก่อนๆ ชกสสมด้วยนะครับ ทั้งหมดคือรายการเงินที่จะเข้าในช่วงนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ